Whoa, dancing to the
ร้อยวันในโลกไหมครับ ตอนที่สองนั่นเองครับผม คือผมจะบอกอย่างหนึ่งนะครับ คือผมจะลงคลิปเอาชีวิตรอดร้อยวันในเกม Minecraft ทุกวันจันทร์นะครับ โอเค ไปกันได้เลยผมก็จะลงไปขุดเหมืองต่อนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับที่ ผมหลุดจาก Minecraft นะทุกคน ผมก็เลยไม่สามารถทำคลิปต่อได้นะครับ อืมโอเค ผมก็เลยติดเยอะได้แค่ห้าวันนั่นแหละครับ โอเค ผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะจบตอนไหน แต่ถ้าผมไปสู้กับ Ender Dragon นะผมว่าผมต้องใช้โหมดพระเจ้าแน่เลย ผมเอาตัวรอดในโหมดหิมะนะครับ ผมลืมบอกนะครับ คือบางทีผมอาจจะทำซีซั่นสองมันก็ได้แต่มันเหนื่อยจริงนะทุกคน มันน่าจะมันเหนื่อยจริงๆนะทุกคน ใจผมมั่งนะ โอ้โหยเฮ้ยถ้ำมันหมดไปแล้ว ไปดูด้านล่างก่อนดีกว่า ไปดูด้านล่างก่อน ด้านล่างตรงนี้มีอะไรบ้างหรือเปล่า พอเอ้ยเหล็ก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 โอเคมีเหล็กอย่างน้อยก็ดี อย่างน้อยก็มีเหล็กอย่างน้อยก็มีเหล็ก มีเหล็กให้ขูด ชุบชุบมาครับทุกคนขุดให้หมดครับเฮ้ยมีอีกเหรอโอ้โห อย่างเยอะ มีอีกไหมโอเคแค่นี้ หมดแล้วทุกคน โอเคเอาถ่านมาสักหน่อยก็แล้วกัน ไปเผาเอาไว้เผาเหล็กนะครับทุกคน อัปเดตแพทใหม่นี่คือมันต้องเผาอีกไหมเหล็กอะทุกคน ผมก็ไม่รู้นะทุกคน น่าจะไม่ต้องแล้วมั้ง หรือว่าอาจจะต้องเออ อาจจะต้องแต่ เฮ้ย มีด้านบนอีก โอ้โห รวยครับผม วันนี้ผมรวยครับ วันนี้ผมรวย ผมรวยครับ วันนี้ผมรวยแน่นอน โอ้โห มาเป็นปึกเลย ผมรวยครับทุกคน รวย รวยแล้ว ผมรวยแล้ว ผมรวยแล้ว ตอนนี้น่าจะมืดแล้วครับทุกคน ตอนนี้น่าจะมืดแล้ว ก็น่าจะนอนกันหมดแล้ว ก็น่าจะนอน ผมนอนในถ้ำเลยดีไหม เออ นอนในถ้ำเลย โอเค นอนในถ้ำเลย เฮ้ย มันมืดแล้วจริงด้วย เป็นไงทฤษฎีผมไม่มีวันพลาด โอเค ขุดก่อน ขุดก่อน ชุบชุบโอเคมา โอเค ขึ้นไปด้านบนกันดีกว่าทุกคน อุ้ยมัน เอ้า อีโทรศัพท์เวนกดโดด เอ้ย เอ้ย เอา เฮ้ย เอ้ย นั่นน่ะสิ ทำไม อือหือ อือหือ แกใช่ไหม อือโชคดีนะมี pickaxe อยู่ pickaxe ยังไม่พังอ่ะ ไม่งั้น ไม่งั้นได้ใช้หมัดต่อยแน่เลย โอเค โอ้เช้าละ อันนี้ก็เป็นวันที่สองแล้วใช่ไหมอันนี้ก็เป็นวันที่เจ็ดแล้วใช่ไหมโอเค เป็นวันที่เจ็ดแล้ว จะทำสักยี่สิบ part ดีไหมเฮ้ย เออเดี๋ยวผมจะเอาเหล็กมา craft ถังนะครับทุกคน คือผมจะสร้างฟาร์ม จะสร้างฟาร์มไอ้นี่จะสร้าง เออ นั่นแหละ เอาเหล็กไป craft ก่อนนะ เอ้ย อะไรวะ อะไรตีผมอะ โอ้ skeleton ไปเร็ว ไปเร็ว ไม่วิ่ง ไม่วิ่งอีก เร็วกว่าจะวิ่ง ให้เป็นเพราะ เอ้ย ทำไม เฮ้ย มีทวีป มีทวีปไอ้นี่อยู่ด้วยเหรอ น่าจะเป็นเพราะหมู่บ้านนี้มันติดกัน โอเค เอามาเผาก่อนเลย มา มาเผาเลย มาเผาเลย ลองเผาดู จะออกเป็นยังไง โอเค ผมขอ reset ก่อนนะทุกคน เดี๋ยวคลิปกลัวคน เสร็จเรียง ยังนะครับ โอเค ผมไปหาอะไรทำรอก่อนก็แล้วกัน ไม่ได้ craft ดาบไปด้วยดิ ถ้าเจอ skeleton ก็ตายอะไรทางเดียว แล้วใครมามาตั้งอะไรติดไว้ตรงนี้เนี่ย ใครมา งงละ เอ้า ใครมาตั้งบิดอะไรไว้ตรงนี้ จำได้ว่าผมไม่ได้ปิดนะหรือว่ามีใครแอบมาเล่นเซิร์ฟเวอร์ผมปะเนี่ย เดี๋ยว เฮ้ยแปลกๆละ แปลกๆละ ช่างมันเถอะ ช่างมันเถอะ ผมจะทำฟาร์มนะครับทุกคน ผมรอให้มันเหล็กมัน เผาเหล็กเสร็จก่อนนะครับทุกคน เสร็จยัง แค่นี้ก็น่าจะได้แล้วทุกคน พอละ พอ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 ก่อนเดี๋ยวฐานหมด โอ้ ตู้คราฟหายไปไหน ช่างมัน ช่างมัน คราฟอันใหม่เลยแล้วกัน โอเค แล้วผมก็จะคราฟถังนะครับทุกคน โอเค เอาถังมาอันหนึ่ง โอเค สุดยอด โอเค แล้วก็ไปตักน้ำ ไปแอบตักน้ำของวีเดเจอร์มานะทุกคน ตรงไหนที่มันมีน้ำเยอะๆ ตักให้หมด อย่าให้เหลือ เอาไปทำฟาร์ม คือผมอย่างแรกคือผมจะทำ ไอ้น้ำ infinity ละน้ำไม่จำกัดก่อนนะทุกคน เป็นสี่ คูณสี่คูณสี่แบบนี้นะครับทุกคน คือมันจะตักน้ำได้ไม่จำกัดเลยครับทุกคน จริงผมเคยลองแล้วทุกคน น้ำไม่จำกัดจริงทุกคน โอเคแล้วก็วางฝั่งนี้ไปก่อน ไปเอาตักน้ำอีกอีกถังหนึ่ง ชึบ ขโมยให้หมดอะ เออ ก็วางฝั่งนี้ นี่ เออ นี่ไง มันเป็น infinity เลย เออ นี่ เออ สุดยอดไหมล่ะ คือ คือมันเป็น infinity เลยแค่สองถังอะเออ มาผมเริ่มทำฟาร์มแล้วทุกคน เดี๋ยวผมไปเอาพลั่วมาก่อนไปครับพลั่วมาก่อนนะครับทุกคน อ่ะผม reset ก่อนเดี๋ยวมันหาย ไป reset มาแล้วทุกคน หลังจากที่เราตักน้ำมาแล้วเราก็ ไปหาพลั่วมาไปเอาพลั่วมานะทุกคน พลั่วพลั่วพลั่วตัวคราบคอยอยู่ไหน ทำตัวคราฟตรงนี้เลยก็แล้วกัน ขี้เกียจไปหาตัวคราฟแล้ว โอ้ โอ้เดี๋ยว ไม้จะหมดแล้ว โอเค ทำพลั่ว โอ้ โอ้ ชีวิตผม ไม้ยังไม่มีเลย ทำพลั่วมาหนึ่งอันทุกคน ขุดขุดกลับไปด้วย ขุดกลับไปด้วยเดี๋ยวผมลืม โอเค พลั่วไม้ไปก่อนทุกคน พลั่วไม้ไปก่อนมันจะได้ประหยัดประหยัดนะทุกคน น้ำ infinity อือหือ เฮ้ยมันกลายเป็นน้ำแข็งไปเลยทุกคนแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ถือสนะ โอเคมาเริ่มขุดเลยนะทุกคน ผมจะทำแบบยาวๆไปเลยทุกคน โอเค โอเคได้แล้วทุกคน โอเคจะได้ประมาณนี้นะแล้วก็ วางตรงนี้อีกโอเค ทำตรงนี้อีกทำตรงนี้อีกเออ แล้วผมต้องไปหาเคียวมาอีกอ่ะ มาแล้วทุกคน ผมมาดูอีกทีเอากลายเป็นน้ำแข็งซะแล้วกลายเป็นน้ำแข็งไปแล้ว โอเคแล้วก็ตักมาต่อนะครับทุกคน เอามาใส่ตรงท้ายๆนี่มั่งโอเคมาใส่ เฮ้ยแล้วคือมันเป็นน้ำแข็งหมดเลยทุกคน คือเป็นน้ำแข็งอะทุกคน เฮ้ยผมทำไงดีอะ ต้องใส่ไม้ขีดไฟไว้เหรอผมว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรนะทุกคน โอเครีบๆใส่ รีบๆใส่เข้าไปรีบๆใส่เข้าไป นั่นไงอีกแล้ว ต้องขุดอะเออ โอเค เกี่ยวเกี่ยวข้าว โอ้พรวมขุดเลย โอเค เกี่ยวข้าว เกี่ยว เกี่ยวไป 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 อีกแล้ว อีกแล้วทุกคน ไม่ใช่ละ ผมต้องมาดูแลทุกวันเลยปะเนี่ย นี่แหละที่ผมจะเกลียดทวีปน้ำแข็งก็แบบนี้นี่แหละ โอ้ มัน มันทำฟ้า มันทำการเกษตรยากมากอะ โอ้ย มันพวกกูจะพังหมดแล้ว โอเค โอเค นี่อีกแล้ว เดี๋ยวมันต้องหา โอ้โห มันจะรัวเกินไปละ ไม่ได้พักเลยเนี่ย โอ้โห ทำการเกษตรด้วย แบบมันแข็งขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วทำไมคอมพิวเตอร์ไม่เป็นแบบนั้นบ้างอะ เนี่ย อะไรวะ คุณน็อต คุณควรเข้าใจผมบ้าง มาละ ก็แบบมันหาการเกษตร ทำการเกษตรยากมาก เอาเมล็ดทั้งหมดที่มีมา แปะลงไป แปะ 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 ถ้าไม่พอเดี๋ยวก็ไปขโมยของเขาอีก เอ้า เฮ้ย อะไรอีกอะ เฮ้ย จะมากเกินไปละ ไม่พอ โอ้โห อ๋อ มันต้องมีไฟ เออ เดี๋ยวจะไปขโมยไฟของชาวบ้านมา เค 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 ไป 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 ต่อ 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 มันต้องมีไฟมาให้ความอบอุ่นใช่ไหม คือแบบ ไปขโมยไฟชาวบ้านมาก่อน ขุดยังไงวะ ใช้ pickaxe หินขุดหรือเปล่า น่าจะแบบนั้น ชึบ อ่า ได้มาละ เฮ้ย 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 โอ้โห โดน skeleton อีกแล้ว skeleton อีกแล้ว โอ้โห skeleton มาเป็นฝูงเลย เฮ้ย เดี๋ยว อยู่เข้าด้วย ไปด้วย เฮ้ย โอ้โห มาเป็นฝูงเลย แล้วมันวิ่งไม่ได้ด้วย อยู่ทวีปน้ำแข็งวิ่งไม่ได้ด้วย โอ้ชิบสวยละ สวยละ เข้าไป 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 นอน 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 โอ้ย โอ้โห skeleton โอ้โห เฮ้ย มันนอนไม่ได้ทุกคน ชิบหายแล้ว นอนไม่ได้ เอาเตียงมาก่อน เอาเตียงมาก่อน จะนอนกลางทุ่งเลย จะนอน เออ โห รอดเฉย โห skeleton ทำกูนอนไม่ได้ นอนไม่หลับเลยเหรอ โอเค รอดไป ไอ้ชิบหาย เอ้ย นี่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 โอ้มันลูกอยู่ในทวีปน้ำแข็งมันวิ่งไม่ได้ด้วยนะ โอ้ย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  แย่แล้วแย่แล้ว ตาย โอเค แล้วก็วาง วาง วาง วางลงไป ก็ แบบนี้ โอเค อืม มันต้องมีไฟใช่ไหม ขอให้เป็นแบบนั้นก็แล้วกัน ขอให้เป็นแบบนั้นก็แล้วกัน โอเค น่าจะได้ละ โอเค ไม่เป็นไรแล้วนะไอ้น้อง โอเค เจริญเติบโตนะลูก รีเซ็ตก่อน โอเค รอดจาก skeleton ไปได้ก็ดี ต่อไปอย่ามีปีศาจ golem มาอีกนะ ที่เขาอัปเดตใหม่มีมีปีศาจตัวใหม่มา เออเขาให้โหวตกันอยู่แต่ มันเขาโหวตกันแล้ว แต่ผมยังไม่ได้โหวตที เออโหวตไม่ทัน ก็เกาโหวตไม่ทันอ่ะ ไปดูผลงานสิ โอ้ยโอ้ย มันแข็งหรือเปล่า เอ้า มันก็ยังแข็งอยู่เหมือนเดิมนี่หว่า เอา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  ทำไงดีวะเนี่ย มันต้องมาตรวจทุกวันเหรอ เออเออตรวจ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 ทุกวันก็ได้ มันต้องมาตรวจทุกวัน กูก็เหนื่อยดิ งานนี้ แล้วพืชกูจะโตไหมเนี่ย เพราะมัน จุ๊บจุ๊บ โอเค แค่นี้ก่อน วันนี้ก็วันที่แปดแล้ว ไปนอนก่อนดีกว่า โอเค วันที่เก้าแล้ว แบบนี้ก็ได้ เออ เอาแบบนี้อะทำไม วันที่เก้าแล้วมันรีบอะทุกคน มันเหนื่อยอะมันเหนื่อยมากกว่าจะทำแต่ละคลิปได้เนี่ย คลิป Minecraft เนี่ย กว่าจะทำแต่ละอันได้มันเหนื่อยมากทุกคน เฮ้ย นี่มันถ้ำที่ผมขุดไว้นี่หว่า ถ้ำที่ผมขุดไว้เป็นสิบปี แต่ก็ไม่มีใครมาอุด แค่แค่แค่ อุดหนุน ปิดเถอะ ปิดเถอะ ก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วความจริงอะ โอเค มาทุกคน ขุดไว้เออ วันที่เก้าแล้วทุกคน คือแบบผมจะไปช้าหน่อยนะเพราะว่าผมอัดคลิปได้ไม่เยอะทุกคน คือมันเหนื่อยอะทุกคน คือมันต้องเข้าใจนะทุกคน คือแบบผมก็เออ มันเหนื่อยมากกว่าจะทำได้คลิปนึงอ่ะเออ ทุกคน มันเกิดอะไรบางอย่างนะโอเค คือมันเหนื่อยนะทุกคนเออ คือแบบมันเหนื่อยมาก คนต้องเข้าใจนะเออ ผมก็เลยตัดเป็นวันละ จันทร์ละคลิปจันทร์ละคลิปอะไรแบบเนี้ยเออ ลงคลิปทุกวันจันทร์ คลิปเอาชีวิตรอดร้อยวันนะ ส่วนคลิปอื่นก็จะทำเป็นคลิปย่อยสนุกๆนะครับทุกคน ถ้าจบเมื่อไหร่ผมก็ไม่จะไม่มีซีซั่นสองนะคุณมันเหนื่อยจริงๆ คือถ้าผมคิดทำซีซั่นสองผมก็ เหมือนผมคิดสั้นนะทุกคนมันเหนื่อยอ่ะ คือแบบเดี๋ยวผมก็ต้องเรียนออนไลน์อ่ะทุกคน คือมันต้องเข้าใจนะทุกคน โอเคก็พูดทั้งวันแล้วเนี่ยคนดูเขาเข้าใจกันหมดแล้วฆ่าตัวตายเออ กินขนมปังหน่อยยังไม่ได้ใช้เลยขนมปังเนี่ย เออทำเหล็กมายังไม่ได้ใช้เหล็กเลยนี่หว่า ใช้แค่เอาเป็นถัง โอ้โห จุ๊บอืม เล่นปลากลัวบ่อย เล่นกระโดดบ่อยครับทุกคน ยังก็เริ่มโตนะผมก็จะมาตรวจบ่อยๆก็แล้วกัน โอเค ก็จะ ไล่ดูทีละบ้านเพื่อ อันนี้ผมเอาไปหมดแล้วนี่หว่าผมจำไม่ได้ มันนานซะเหลือเกิน โอเค ทุกคนผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับบ๊ายบาย